จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับทำให้องค์กรด้านสิทธิมนุษยชนออกมาเรียกร้องให้ UN เข้ามาจัดการกับรัฐบาลทหารของเมียนมา ขณะที่ฝั่งของรัฐบาลทหารเมียนมาเองก็แก้ต่างนะครับว่าการโจมตีนั้นสมเหตุสมผลแล้ว เนื่องจากเป็นการตอบโต้กลุ่มติดอาวุธที่ซุ่มโจมตีกองกำลังของทหารเมียนมาครับ แถลงการของกองทัพเมียนมาระบุว่าการโจมตีที่เกิดขึ้นเป็นการตอบโต้กองกำลังปลดปล่อยรัฐคะฉิ่นและกลุ่มติดอาวุธที่ก่อเหตุซุ่มโจมตีกองกำลังของรัฐบาลทหารเมียนมานะครับ โดยระบุว่าการโจมตีฝ่ายต่อต้านถือเป็นสิ่งจำเป็นต่อความมั่นคงและสันติภาพในภูมิภาค
It's
ขณะที่ ตัวแทนของ
horrifying that
Human Rights Watch
musicians would be going to something
บอก ว่าการกระทำของกองทัพเมียน มานั้นถือ
that is what they would be thinking as a celebration, and then they have to face
เป็นการก่ออาชญากรรม ต่อมนุษยชาติ ซึ่งคณะ มนตรีความมั่นคงแห่ง
horror of it.
สหประชาชาติ
We've heard that.
ควรจะเข้ามาจัดการ และนำเรื่องนี้เข้าสู่การพิจารณาของศาลอาญาระหว่างประเทศครับ ท่าทีดังกล่าวสอดคล้องกับความเห็นของโฆษกรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติเมียนมานะครับที่เรียกร้องให้องค์การสหประชาชาติและประชาคมโลกเข้ามาแทรกแซงและยุติการกระทำอันโหดร้ายและการก่ออาชญากรรมสงครามของรัฐบาลทหารเมียนมา การโจมตีเกิดขึ้นในเวลาประมาณ 20:40 น.ของวันอาทิตย์ที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นครับโดยกองทัพอากาศเมียนมานั้นเปิดฉากโจมตีทางอากาศมีการทิ้งระเบิด2ลูกในรัฐคะฉิ่นทางตอนเหนือของประเทศนะครับซึ่งกำลังมีการจัดงานคอนเสิร์ตฉลองครบรอบ 62 ปีการต่อสู้เพื่อเอกราชของกองกำลังปลดปล่อยรัฐคะฉิ่นกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มใหญ่ที่มีความขัดแย้งกับกองทัพเมียนมา เหตุโจมตีที่เกิดขึ้นทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 50 คนครับซึ่งในจำนวนนี้มีทั้งทหารพลเรือนรวมไปถึงนักร้องชื่อดังและมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกร่วม 100 คนขณะที่เว็บไซต์ข่าวของคะฉิ่นนิวกรุ๊ปรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตสูงถึง 80 คนครับ